สวยงามครับปลาคาร์ฟโอ้โห สุดยอดเลยครับเนี่ย เลี้ยงกี่ปีแล้วครับปลาคาร์ฟ
สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้ ให้อาหารอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็อาหารของปลาคาร์ฟนะครับ
โอ้ ของผมเลี้ยงแล้วมันตาย
น้ำน้ำต้องวนเนาะ
โอ้ใช่ใช่
ต้องวน
อืม
น้ำต้องใส
ซื้อมาตอนนั้นแรกๆตัวกี่ใหญ่ไหมครับ
ตัวเล็กครับตัวเล็ก
<coughs> เนอะ
ตัวสักนิ้วเองครับ
โอ้
ตัวยี่สิบกว่าบาทเอง
ฮะ โอ้ สวยงามโอ้นี่เขาขออาหาร <laughs>
สวัสดีเจ้า
โอ้โหสวยงามนะครับ
ไปตัดด้วยพี่ต้นนี่
ปลาครับปลาครับ
รีบกะ
อืม สุดยอดเลย
ถุงหนูขาดอุ้ยครับ
อือครับ
สวัสดีครับ
เออเนี่ยสวัสดีครับเลยเนาะ
สวัสดีครับเลยเนี่ยนอบน้อมเลยเนี่ย
แบกมาเลยเด้อของเรา
ถุงมันบางบางหนูก็เลย
แบกเลย
เดี๋ยวจะหาที่ตั้งโต๊ะของเราก่อน อ่า โต๊ะระวัง
อือหือ
เอาตรงไหนดีโบ๊กตรงนี้ไหม
แล้วแต่